สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็เป็นเช้าที่เลขวันหวยออกมาเนาะค่ะเนาะตื่นขึ้นมาก็เห็นแต่ Jeddeng ตื่นสายว่าสิเบิ่งแต่มื้อคืนนี่ก็บ่ได้เบิ่ง เพิ่นอาจสิส่งมาให้แต่มื้อคืน เนาะก็ พักผ่อนบัดนี้ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า2 โมงเช้าพี่น้องเอ้ยคิดพ้ออยู่หั่นบ่ ลุกขึ้นมาเบิ่ง จั่งใดเพลียนอนคัก ฝนก็ตกซั่นเด้เลยนอนดี เลยบ่ตื่นไปวัดเลยมื้อนี้จังหันก็บ่ได้ แต่ว่าก็ขอให้มีโชคมีชัยนำกันเด้อลมวอยๆจักลมฝนหรืออั่นลม หนาว เทิงหนาวเทิงฝนล่ะปลายฝนต้นหนาว ค่ะท่านผู้ชม เช้านี้ก็ขอให้เป็นเช้าที่วันที่ดี หวยออก ก็ขอให้ถูกกันทุกคนนะคะ เช้านี้บรรยากาศดี อากาศดีดี เลขวันหวยออกก็มาเนาะ จะไปเอานำกัน ตื่นเลยย่างพหัสนี่ ดอกไม้งาม ครีมจัดโปรลดราคาเด้อค่ะลดราคาแล้วตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปไผสั่งแต่มื้อวานมื้อนี้เฮาก็จัดให้เลยค่ะ ค่ะ
ทอดไข่ไหม
1,100 บาท บาทงาม แคลเซียมก็
กินข้าวอีกนะพี่แนนทอด
400 บาท
ไข่ไว้กินเล่น
บำรุงสายตา350 2กระปุก 700
พี่แนนทอดไข่ให้นะ
เขาตื่นขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวแต่เช้าพี่น้องเอ้ยอ้าวพอเปียกเฮ็ดจังซั่น <laughs> ใหญ่เลยยังใส่แพมเพิร์สตัวนี้
ข้อสองแปรงฟันนะลูกแล้วพี่แนนทอดไข่แล้วไปกิน
เอ้ย ไปล้างก้นด้วยนะคะ
ตอนเช้าไปล้างหน้าปะ
แปรงฟันล้างหน้าล้างก้นด้วย เพื่อนนะตื่น
โทรศัพท์ก็ออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่แนนทอดไข่ให้ กินเล่น
หลังงอแงเพิ่นคือตื่นไวแท้ซั่น
ใครไปปลูกเพิ่นเจ้าย่างเขายังออกดูบ่
นะ
ไม่ได้ยิน
แม่น เพิ่นนอนหลับเองเด้มื้อคืนนี่
โอ้เพิ่นไปโรงเรียนมันก็เรียนนอนตะเวน
เออ นอนแต่เว็นบ่ซุคืนก็5-6
แต่ว่าเพิ่นตื่นแต่เช้า
ทุ่มแหมมื้อคืนนี่ หลับเองตั้งแต่เว็นเลย
มันไปโรงเรียนเพิ่นตื่นแต่เช้าถ้าวันปกติจังซี่
มึงดูเพิ่นพากันตื่นขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวแต่เช้าเดือนสกาวตื่นขึ้นมาเห็นเพิ่นนึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวโอ๊ยพ่อแม่ก็ภูมิใจส่ำนี้ก็เอาละมีความสุข
ซ้ำนี่ล่ะบ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮาซ้ำนี่ล่ะฮะ
ลูก ตื่นขึ้นมาเฮ็ดให้กินยามมื้อแลงก็เฮ็ดให้กิน
ก็ซ้ำนี่ล่ะชีวิต
โอ้ยมีความสุขเอาแล้ว
นี่ล่ะคือเขาเรียกว่าความสุขบ่ต้องซื้อด้วยเงิน แต่ว่ากันตื่นมาเฮ็ดได้ก็ดีๆทุกมื้อ
เฮ็ด ให้พ่อให้แม่กินนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้พ่อให้แม่ ก็ดี เป็นบุญ
บุญนั่นแหละ
เออ
ซอยเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะ
เอ้าเลขวันหวยออกมาแล้วดิแน่นบ่เอาบ่แต่นั่นก็ลงเฟซนำ
เอาแม่ อืม
เลขแม่นวันหวยออกเด้เพิ่นให้มาเลขแม่ค้าน่ะแหม
อ๋อ บอก
เออ
แต่โทรศัพท์มาเถอะ
เออ เขียนไว้แล้ว แต่ว่าอย่ามาถ่ายฉันฉันก็ยังอยู่ในชุดอาบนะ
ว้ายแต่บ่ได้มาไทยเฮาเบิ่งสภาพเฮาเนี่ย
แม่ก็อยู่ในชุดเดียวกัน
ไปนอนสวน
ว่า
ไปนอนสวนฝันดีดีฝันว่าเขาจะมาขายอะแต่ว่าแสงมันออกก่อน
ฝันดีบ่
ฝันดีอยู่ดอกก็เจ้ามีของดีก็เจ้าเลยมาอยากลองเฮา
มีแนวคุ้มกัน
มีแนวคุ้มกัน แต่ว่าเลขก็เจ้าเว้าสามหกโตพอดี
บ่
131 100
อ๋อ
ให้ FC ฟังเอา
เอาท่านผู้ชมซื้อ55นำเด้อ สายในโทรมาบอก J Dang ว่า เขาสิให้ออก55 เดือนสกาวได้
131 100 ไปนอนสวนสองสามคืนแล้ว
100 เออ
อากาศดี บ้านก็สะอาด มดก็บ่มาแล้ว
บ่
บ่มีคนนอน มด
คนอยู่
นอนแทน
แม่นคนอยู่ มดก็บ่มา
สะอาด
หมาไปนำบ่สองตัวนี่
เออ เขาไปนำ ดีอยู่ ยังว่าบ่ต้องมากัดชาวบ้านนี่
ขังมันไว้บ่บัดนี้
เอา
ปิดประตูหัวไว้เลยแม่นบ่
ออก ยามมันเฒ่ามันก็มาขุด กุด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 
เอาท่านผู้ชม เว้าเรื่องเลขเฮาบัดนี้ อันได้รับสายในมาว่า 55 เพิ่นสิให้ออกข้างล่าง เออ บัดนี้แคลเซียมเนี่ยเฮาก็ลดราคา 400 บำรุงสายตา 350 คู่ละ 700
เอาก็ลดราคาเก่าเนี่ยหรือเฮ็ดราคานั่นล่ะ
บัดนี้ ครีมน่ะ 1,100 ถ้วน จัดโปรกับคุณพิมพร คุณพิมพรบอกจัดโปรเลย
โอ้ ใส่หน้าหนาวมันจะมีทุกปี
แม่น บ่ปกติถ้าทันว่าบัดนี้มันบ่ทัน หนาวมาก่อน เฮาก็เลยจัดใส่หนาวนี่ล่ะ เพื่อว่าสิป้องกันผิวแห้งแตกก้านอีหยังพวกนี้นะ ริ้วรอย
แน่เพิ่นมานี่เพิ่นหน้าเพิ่นใสขึ้นขาวขึ้น
ให้พระหัตถ์ใส่อยู่ พระหัตถ์บ่ใส่ FC คอมเมนต์ว่าผู้ฮ้ายคักว่าซั่น เพิ่นไปหากบ ไปแต่ท่งนา
เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา
บ่ เพิ่นไปนาช่วงนี้ เพิ่นลงแต่ท่ง ลงแต่ท่งไปเฮ็ดนาใหม่ เพิ่นเลี้ยงปลา
ข้าวเหนียวร้อนๆ อ่ะ
อ้วน ให้พระหัตถ์ใส่นำอยู่ครีมน่ะ
กินน้ำ
ได้หน้าใส
กินน้ำไหมครับ
ดำก็ดำใสเด้อค่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งเอาเลขแน่น ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชม เอาใบเลขออกมาให้แน่ยุ่ง ออกมาข้างนอกพี้ละ รอสักครู่ค่ะท่านผู้ชม
ลูกนี่
เอานี่ ได้แล้วนี่ เลขไม่น่าลงทุนได้มาด้วย ฟ้าวลงให้ FC ตื่นสาย ก็คิดอยู่ว่าเพิ่นสิให้มาแต่มื้อคืนให้ใด นี่ค่ะท่านผู้ชม
บ่ แม่เอาน้ำมาจากนี่
เลขวันหวยออก 47 ข้างบน 37 บน 66 ล่าง 53 ล่าง
โอ้
อันนี้เลขแม่ดอกนี่
66 นี่เลขฝันตอนนี้วันปูรอบแรกมาให้ 866 ข้างล่าง 88
47ก็ตรงอันนั้นอยู่เด้ล่ะ ตรงเลขเด่นอยู่
มันเป็นเลขประจำวัน มันเป็นเลขอันที่มาแรง
อยู่ในอันแม่นไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยก็เด่น 4 รอง 7 เอ้ย มันสิมานำกันบ่
ไอ้เล ขวิ่งเลขกันวิ่งเงินล้านกับ 3 กับ 7 งวดนี้
บ่
แต่ว่าเก้ายืนเด้อบ่เก้ากับ 6
37มันออกมื้อคืนนี้เนาะ ลาวมันสิมาออกไทยนำแต่ว่า
ก็บ่แน่เบิ่งเอาค่ะ
47มักอยู่แต่ว่าอันนั้นเพิ่นบ่อันนั้นให้เพิ่นบ่จับคู่ให้ผู้ใหญ่ใจบุญน่ะก็มีแต่47ที่บ่จับ
เลข
คู่
เลขบ่ค่อยจับคู่กันแหมเลขกันนั่นวิ่งเงินล้านที่ของตัวนะสามเข้าให้ 7 กับ 3แต่ว่าบ่มานำกัน
7กับ 3บ่แม่น3 4กับ 3บ่
บ่อีกอันนึงบังเอิญไอ้นั่นน่ะทางหน้ามันน่ะ
โอ้ 4 กับ 7 อ๋อ
7 กับ 3 แต่มันบ่ค่อยมานำกัน
อ๋อ อันของแม่นี่4กับ 7บ่ใครมานำกันแต่มันมาได้เดิ
แต่ ว่ามันหลุดสองมันหลุดสองงวดแล้ว
นี่ล่ะ ปีกายนี่ล่ะ
บ่มันหลุดสองงวดแล้ว
อันที่อันมันบ่มานำกันมันมานำกันเลยเพิ่นสรุปเลยอันเพชรพารวยนั่น
เพราะว่า
ว่ามันบ่เคยมานำกันจักเที่ย
แล้วมันก็มันหลุดสองรอบแล้ว
แม่น
มันยังดอกมันอาจจะมานำกันก็ได้
อาจมานำกันก็ได้
อืม
47ก็เป็นตัวเด่นแล้วมาประกบกันเนาะ แล้วก็53งวดว่างหันเลขเพิ่นใกล้เคียงเพิ่นให้60 90มาออก 61ใกล้เคียงบัดนี้
อืม อืม 91
เออเลขเพิ่นจำได้แล้ว
มาเอาโทรศัพท์มา
86 76พี่น้องจำได้บ่86 76มาออก96พลาดตัวเดียวอันนี้สิพลาดตัวใดค่ะท่านผู้ชมถ้าพลาดเอาเป็น46บ่
46ก็ถือแล้วเนาะ
เนาะ
จะไปถ่ายยัง46ก็ถือเลย
นี่ งวดว่าหันเพิ่นให้76 86 แม่เอา
จะไป เปิดคลิปมาแต่
76แม่ได้ตัวละ 500,000 เออ
สีแดงมันมีเลขอันนั้น
ได้ตัวละ500,000งวดก่อนมัน76นะ
เลข
บัดนี้คัน 86 ได้ตัวละ400,000มันมาออก96จำได้แล้วเนาะงวดก่อนนี่เพิ่นก็ให้แบบนี้ล่ะ7
หวยออก เจ๊แดงสรุปหวยหวยเอียงหัน
หรือเฮาสิเอา57 นำ
วันหวยออก
หรือเฮาสิเอา57นำงวดก่อนมัน67กับอัน87แหมโอ้ย86เออ86กับ76มันมาออก96งวดนี้มันสิตัวใด
จะ หาที่เนี่ยเพราะว่าคนที่ติดตามนี่เอาเวลามันครบ
เลขบ่น่าลงทุนนี่บัดนี้
ไปจักสองสามคลิป
ซื้อไปแล้วเนี่ย67 76 85นี่ก็เป็นตัวมักเอานี่
เอาคือว่าไทยแม่ก่อน
ถ่ายหยังถ่ายเบิ่งสภาพกูแหน่
เลขวันหวยออกเนาะครับเนาะ
เบิ่งสภาพเฮาในบนไทยเฮา
แม่นบ่ครับ
เออ
เอ้า
เลขวันหวยออกนี่
ถามหน้าแม่นั่น
งวด09เพิ่นก็ให้09บนแม่ก็ถูกนำเพิ่นแสนหนึ่งบัดนี้งวดต่อมาก็ เพิ่นก็ถูกเรื่อยเด้ตรงๆถูกตรงๆแต่ว่างวดว่างหันเพิ่นให้
FC เช้านี่
อัน76 86มันมาออก96งวดว่างหันน่ะ คันแม่นออกอัน76แม่ได้500,000คันแม่นออก86แม่ได้400,000ว่างหันงวดว่างหัน
เช้านี้ กับ
มันมาออก96
สายฟ้าคนเดิมกับเจ๊แดงกำลัง
พิเศษบ่ครับนี่
อันนี้เลขอันเขาเจ้าโทรมาบอกแม่ว่าสายในเพิ่นสิให้ออก55ข้างล่าง
คุยกันเลขวันหวยออก อ๋อ
สายใน
เลขสายในจะให้ออก55
แม่นเขาสิให้ออก55ล่างงวดนี้เขาบอกนะ
เอาซื้อตัว
มันก็ตรงกันกับ66ก็ลดลงมาพอดีตัวนี้
ค่ะ
53งวดนั้นเพิ่นให้57มันออก58งวดที่พุ่นน่ะ พลาดให้57ออก58คันผิดก็สิผิดแต้มเดียวคันถูกตรงๆเลยเด้
สองวันพรุ่งนี้
งวด24เพิ่นก็ให้24ตรง
บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ครับนี่
ๆแม่น บ่ต้องกลับพร้อมเลขเพิ่นน่ะเห็นบ่งวดก่อนเพิ่นให้อัน86กับ76น่ะมันออก96น่ะ ลดแต้มหนึ่ง อันนี้ก็เสี่ยงดวงเบิ่งล่ะเลขน้อยโตลดก็ช่างหัวมันเถาะหรือผู้ใดมักตัวใดก็ใส่จั่ง47 37จั่งซี้ก็สิใส่มา67หรือ67ก็บ่ได้มันเป็นเลขดับสายแข็งเพิ่น
เลขไม่น่าลงทุนบ่ครับนี่
แม่น แต่ว่ามันก็ออกอยู่ดอกครับบ่สิเชื่อจั่งใดมันอาจสิออก67ก็เป็นได้ หรือสิเป็น46ก็ได้เป็น36ก็ได้เดะนะ แต่ว่า7เพิ่นเป็นยืนอยู่แล้วเฮามาเอาตัวนี้ล่ะ57ไปนำบ่ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเอา เนาะ พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อเลขบ่น่าลงทุนก็ซื้อโลดไปมักนี่บ่ต้องฟังเพราะว่ามันเคยพลาดอยู่
เขาคือกันแม่นบ่ครับลางเที่ยก็มาข้างล่างนี่เด้ครับเลขไม่น่าลงทุนนี่
แม่นเคยถูกอยู่ เลขไม่น่าลงทุนนี่งวดนั้นมาเป๊ะๆเลยงวดใดบ่ที่มันมานะ ก็ไปเบิ่งซื้อดอก มักอยู่เด้58กับอันนี้กับอันมักถึง4ตัวนี้เลย ผู้ใดมักก็ซื้อโลดค่ะท่านผู้ชมอ่ะรวยๆเฮงๆไปนำกันค่ะ